ปีพุทธศักราช สองพันสามสิบสาม คือปีที่กองทัพอากาศไทยได้สร้างปรากฏการณ์ครั้งใหญ่ ในประวัติศาสตร์ยุทโธปกรณ์ด้วยการเปิดตัวเครื่องบินรบต้นแบบแห่งอนาคตที่ชื่อว่า ฟ้าวหาว ที เอ เอฟ สามสิบสาม ซึ่งได้รับการขนานนามว่าเป็นเครื่องบินรบที่แรงที่สุดในเอเชีย ทั้งในแง่ความเร็วสมรรถนะการต่อสู้ และเทคโนโลยีล้ำยุคที่นำหน้าหลายประเทศในภูมิภาค ฟ้าวหาว ที เอ เอฟ สามสิบสาม ไม่ใช่เพียงสัญลักษณ์ของกองทัพที่ทันสมัย แต่ยังสะท้อนถึงศักยภาพของคนไทย ในการพัฒนาเทคโนโลยีด้านการบินที่เคยมีแต่ในประเทศมหาอำนาจ ที่มาของโครงการฟ้าเวหา ที เอ เอฟ สามสิบสาม หลังจากที่กองทัพอากาศไทยใช้เครื่องบินรบจากต่างประเทศมานานนับสิบปีการพัฒนาเครื่องบินรบรุ่นใหม่ภายในประเทศจึงกลายเป็นเป้าหมายหลักของยุทธศาสตร์ความมั่นคงแห่งชาติโครงการ ที เอ เอฟ สามสิบสาม ได้เริ่มต้นขึ้นในปี สองพันยี่สิบหก โดยความร่วมมือระหว่างกรมช่างอากาศ สถาบันเทคโนโลยีกลาโหม ดี ที ไอ และมหาวิทยาลัยวิศวกรบินชั้นนำในไทย เป้าหมายของโครงการคือการสร้างเครื่องบินรบที่บินเร็วกว่าเดิมฉลาดกว่าเดิมและรบได้ทุกมิติ เพื่อให้ไทยก้าวขึ้นเป็นผู้นำด้านการบินทางทหารในอาเซียน สมรรถนะขั้นเทพความแรงที่ไม่มีใครเทียบ ฟ้าวหาว ที เอ เอฟ สามสิบสาม ได้รับการออกแบบมาให้เป็นเครื่องบินรบแบบ Stealth Fighter Jet รุ่น ห้า ซึ่งถือว่าอยู่ระดับแนวหน้าของโลก โดยมีสมรรถนะที่โดดเด่นดังนี้ ความเร็วสูงสุด มอก สามจุดสอง ประมาณ สามพันเก้าร้อยสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง พิสัยบิน สี่พันห้าร้อย กิโลเมตร เติมเชื้อเพลิงกลางอากาศได้ เพดานบิน สองหมื่นสองพัน เมตร ระบบขับเคลื่อน Twin Identical Jet Engine รุ่นใหม่ของไทย น้ำหนักบรรทุกอาวุธ หนึ่งหมื่น กิโลกรัม วัสดุตัวถัง คาร์บอนไฟเบอร์นานาโลหะเบาชนิดพิเศษ ระบบหลบเรดาร์ Stealth Coating Active Electronic Cloaking ระบบ เอ ไอ Pilot Assistant ควบคุมการบินระบบหลบหลีก และตอบโต้ภัยคุกคามโดยอัตโนมัติ ด้วยเทคโนโลยีทั้งหมดนี้ทำให้ ที เอ เอฟ สามสิบสาม สามารถปฏิบัติภารกิจได้ทั้งในสภาพแวดล้อมปกติ และสภาพสงครามไซเบอร์ โดยยังคงความเสถียรในการบินและความเร็วที่สูงจนน่าทึ่ง อาวุธอัจฉริยะรบได้ทุกสถานการณ์ ที เอ เอฟ สามสิบสาม มาพร้อมกับอาวุธล้ำยุคที่รองรับการต่อสู้ทุกระยะทั้งระยะประชิด และระยะไกลไม่ว่าจะเป็น ขีปนาวุธอากาศสู่อากาศระยะกลางและไกล เอ เอ เอ็ม ระเบิดนำวิถีความแม่นยำสูง Smart Bombs ปืนกล สามสิบ มิลลิเมตร อัตโนมัติ พร้อมระบบล็อกเป้าอัจฉริยะ ระบบยิงขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงแบบ Super Cruise ระบบสั่งการจากระยะไกลผ่าน เอ ไอ Command Link ด้วยระบบอาวุธแบบบูรณาการ ที เอ เอฟ สามสิบสาม สามารถทำลายเป้าหมายทางอากาศพื้นดิน และเรือรบขนาดใหญ่ได้ในหนึ่งเดียว การทดสอบบินประสิทธิภาพที่พิสูจน์ได้ กองทัพอากาศไทยได้ทำการทดสอบ ที เอ เอฟ สามสิบสาม อย่างเข้มข้นในสนามบินทหารลับที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ โดยผลการทดสอบพบว่า เครื่องสามารถเร่งความเร็วจาก ศูนย์ ถึง มอก สองจุดห้า ภายใน เจ็ดสิบ วินาที ระบบ stealth หลีกเลี่ยงการตรวจจับจากเรดาร์ทุกระบบ เอ ไอ Co-Pilot วิเคราะห์เป้าหมาย และเลือกยุทธวิธีการโจมตีโดยไม่ต้องสั่งการ ระบบควบคุมการบินอัตโนมัติ สามารถหลบหลีกขีปนาวุธจำลองได้ หก ลูกในเวลาไม่ถึง สิบ วินาที อัตราความคลาดเคลื่อนของการยิงน้อยกว่า หนึ่งจุดสอง เมตร ผลการทดสอบทำให้ประเทศไทยได้รับเสียงชื่นชม จากผู้เชี่ยวชาญด้านการบินและยุทธศาสตร์ทหารทั่วเอเชีย และมีบางประเทศเริ่มแสดงความสนใจในการขอซื้อสิทธิบัตรบางส่วน หรือระบบย่อยจากไทย ความหมายต่ออธิปไตยไทยและบทบาทในภูมิภาค การเปิดตัวเครื่องบินรบ ที เอ เอฟ สามสิบสาม มีความหมายยิ่งใหญ่ในหลายด้าน ยกระดับขีดความสามารถของกองทัพไทยเทียบเท่าชั้นนำของโลก เสริมศักยภาพในการป้องกันน่านฟ้าอย่างยั่งยืน ลดการพึ่งพาการนำเข้าอาวุธจากต่างประเทศ สร้างโอกาสส่งออกเทคโนโลยีและเสริมเศรษฐกิจอุตสาหกรรมป้องกันประเทศ เพิ่มบทบาทของไทยในความร่วมมือด้านความมั่นคงในภูมิภาคอาเซียน เครื่องบินรบไทยไม่ใช่เพียงสัญลักษณ์แห่งความกล้าแต่เป็นหลักประกันของความสงบสุขที่มั่นคงภายใต้การป้องกันอธิปไตยของชาติ แผนการในอนาคตจาก ที เอ เอฟ สามสิบสาม สู่ฝูงบินแห่งอนาคต กองทัพอากาศไทยได้วางแผนจัดตั้งฝูงบิน ประจำการ ที เอ เอฟ สามสิบสาม อย่างเป็นทางการในปี สองพันสามสิบสี่ โดยเริ่มต้นจากจำนวน สิบสอง ลำในเฟสแรก และจะเพิ่มเป็น สามสิบหก ลำภายในปี สองพันสามสิบเจ็ด พร้อมตั้งศูนย์ฝึกนักบินและศูนย์วิจัยร่วมด้าน เอ ไอ Aviation และ Hypersonic System สำหรับรองรับเทคโนโลยีในอนาคต นอกจากนี้ยังมีการวางแผนพัฒนา ที เอ เอฟ สามสิบสี่ ซึ่งเป็นเวอร์ชันไร้คนขับ ยู แคล ที่ใช้ระบบ เอ ไอ เต็มรูปแบบเพื่อให้สามารถรบได้ในสงครามดิจิทัลสมบูรณ์ สรุปก้าวใหม่ที่โลกต้องจับตา เครื่องบินรบฟ้าเวหา ที เอ เอฟ สามสิบสาม คือก้าวกระโดดที่พลิกโฉมความมั่นคงไทย จากผู้บริโภคเทคโนโลยีสู่ผู้สร้างนวัตกรรมระดับแนวหน้าของโลกเป็นเครื่องยืนยันว่าประเทศไทยมีศักยภาพเต็มเปี่ยม ในด้านเทคโนโลยีความมั่นคง ด้วยความแรงที่เหนือทุกฟ้า ความแม่นยำที่ไม่คลาดเป้า และเทคโนโลยีที่เหนือความคาดหมาย ฟ้าเวหา ที เอ เอฟ สามสิบสาม คือภาคภูมิใจของชาติ และเป็นเครื่องมือสำคัญในการปกป้องแผ่นดินไทยสู่อนาคตอย่างมั่นคงและสง่างาม